ดีดี้พาคุณผู้ชมค่ะไปดูชีวิตของเกษตรกรที่บ้านหนองกุลาจังหวัดพิษณุโลกนะคะตอนนี้ค่ะเขาปลูกแห้วขายคุณผู้ชมพร้อมแปรรูปต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์ส่งออกของหมู่บ้านสร้างรายได้เลี้ยงดูครอบครัวกันอย่างมีความสุขเลยทีเดียวค่ะ มาแล้วคุณผู้ชมหน้าแล้งแล้งแบบนี้เนี่ยพาคุณผู้ชมมาที่บริเวณกลางทุ่งนาหมู่ที่ 4 อำเภอบางระกำจังหวัดพิษณุโลกนี้นะคะ
ได้กี่กิโลเนี่ย
พบว่าชาวบ้านในพื้นที่เนี่ยเขาได้พลิกผืนนา
สามตะกร้า สามตะกร้า
หันมาปลูกแห้วนาเพื่อขุดขายในช่วงหน้าแล้งค่ะระหว่างเดือนกุมภาพันธ์ไปจนถึงเดือนพฤษภาคมนะ
ผมไปฟังเขาบรรยายก่อน
โดยเขาก็จะเตรียมอุปกรณ์ค่ะคุณผู้ชมมาให้เสร็จสรรพเลยมีทั้งจอบเสียมตะกร้าแล้วก็ร่มกันแดดเป็นสีๆแบบนี้นะคะเพื่อนำไปปักหลักไว้ที่กลางทุ่งนาและนั่งขุดหาแห้วนากันแบบนี้
ติดโควิดไงทีนี้แฮวเก่าข้างมือหยุดเยอะเราก็ต้องขายใช่ไหม เรารอระบาย
เราไปเจอคุณสมพรคำเสาค่ะเป็นประธานกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านหนองกุลาท่านนี้เล่าให้ฟังนะคะว่าการขุดแห้วนาของชาวบ้านเนี่ยนับว่าเป็นอาชีพเสริมเพิ่มรายได้ทำเป็นประจำทุกปีไม่แตกต่างจากการทำนาซึ่งต้องใช้เวลาการทำนานถึง1ปีนะคะคือช่วงปลูก8เดือนเก็บเกี่ยว4เดือนเป็นอย่างต่ำและจากนั้นเนี่ยก็รอจนกระทั่งต้นแห้วนาแห้งยุบลงจึงลงมือขุดซึ่งปีนี้เนี่ยเพิ่งเริ่มขุดได้ในช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์แบบนี้ค่ะ
แห้วแล้วก็ แปรรูปขนม จำหน่าย แล้วแป้งแห้วเนี่ยเรา
สำหรับการขุดหาแห้วนานะคะเขาบอกว่าต้องใช้ความอดทนจากแสงแดดเพราะว่าแดดมันร้อนเลยคุณผู้ชมหน้าแล้งอะค่ะแดดร้อนทั้งวันในแต่ละวันนี้เขาหาได้ 4-5 กิโลกรัมนะก็ถือว่าเก่งมากแล้วค่ะก็ขึ้นอยู่กับสภาพพื้นที่แล้วก็ความถี่ของแห้วว่าจะลงหัวดีหรือไม่ดีเพียงใดเขาใช้คำนี้ ส่วนราคาขายแห้วนาสดเนี่ยเขาขายกิโลละ100 บาทนะคะแต่หากทำความสะอาดแปรรูปให้เป็นแป้งเพื่อเอาไปทำเป็นก๋วยเตี๋ยวผัดไทยเนี่ยเขาขายราคากิโลละ 500-700 บาทเป็นการเพิ่มมูลค่าขึ้นมาได้ สำหรับคุณสมบัติของแห้วนาคุณผู้ชมขาสามารถกินสดก็ได้หรือว่าบางคนเนี่ยเอาไปต้มให้สุกนะบางคนเนี่ยก็เอามาทำเป็นยาเนื่องจากว่าแห้วเนี่ยมีคุณสมบัติให้ฤทธิ์เย็นช่วยในการปรับสมดุลของร่างกายหัวแห้วคุณผู้ชมมันจะมีแป้งจำนวนมากนะเปลือกให้สีและกลิ่นหอมเป็นเอกลักษณ์เฉพาะนะคะสามารถนำไปทำได้เนี่ยคุณผู้ชมเอาไปทำเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวอย่างนี้นะคะแปรรูปก็ขายได้ราคาที่สูงขึ้นนะคะก็นับว่าเป็นอาชีพของพี่น้องเกษตรกรบ้านหนองกุลาจังหวัดพิษณุโลกที่ทำกันในช่วงหน้าแล้งแล้วก็สร้างรายได้อย่างมีความสุขค่ะ
ไปฟังเขาบรรยายก่อน
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะคุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทาง Online ของ TNN ช่อง 16 นะคะเพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสดและคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ